ประโยชน์ของไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับ ที่เขาแถมมาเนี่ย ติ่งอยู่เนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือ เวลาไอ้ตัวหมุนหมุนน้ำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมันเสียหรือว่ามันขาไอ้ตรงข้างบนนี้มันหัก เราถอดตัวนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ สมมติว่ามันหายไปมันหัก เราเอาตัวนี้นะครับที่มันติดอยู่นี่นะครับ เอามาเปลี่ยน ใส่เข้าไป ในรูนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิด มันจะมีแบบ หัวที่ว่าเป็นโดมลงนะครับน้ำก็จะลงแบบนี้กับอีกอีกอย่างหนึ่งเขาบางยี่ห้อเขาแถมมาสองสองอันนะครับ มันจะเป็นหัวบานขึ้นน้ำก็จะพุ่งขึ้นข้างบนนะครับอันนี้มันเป็นหัวที่กดลง น้ำก็จะลงเห็นไหมครับน้ำจะลง ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำก็จะขึ้นข้างบนนะครับ